หอยเกิดไหม น้ำลายของเจ้าอ่ะ
สุขสบายดีและสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชมช่อง SouphanBanna เด้อเพื่อนๆเด้อ เอาคลิปวิดีโอนี้ก้อยกาสิได้พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน การหอยคือเก่าได้เพื่อนๆ ค่อยมาวันนี้ก็มาครับ ผ่านเติมเพื่อนสองคน ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเพื่อนเด้อ เพื่อเป็นแรงใจในการให้คลิปวิดีโอเด้อ ไปบานนี้ ผ่านเติมเพิ่นยางก่อนเลยงอกงอกงอกไปก่อนล่ะ คอยไปสิได้ยางน้ำหลังแล้วมันนี้ ไปหาไม้ ที่เราเคยเฮ็ดไว้ละ อยู่ พูนซนพูนละ ที่ได้เลาะไปทำกันเลยเด้อเพื่อนๆ เห็นกบเราก็สิได้เอากบ เห็นกังคะก็สิได้เอากังคะนำ หรือว่าคังคกนั่นละ ลุ้นไปทำกันติดตามไปทำกันเด้อเพื่อนๆเด้อ หลังจากที่เฮามื้อนี้เฮาก็สิได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำอีกได้ ว่าข้าว สืดแล้วแหละก็สิได้นึ่งแล้วก็ คันได้อาหารการกินก็สิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลย กินข้าวสิดึกๆหน่อยนึงนะมันจะแซ่บ ไปย่างไวๆหน่อยนึงพัดเติมฮอดพุ่นละ ถือว่า มาหา ไม้สิตักหอยก็ บอดเอาไว้แต่เก้าก็บ่เห็นเพิ่น หาเลาะไปเลาะมาพันเติมนี่แหละ พาก็ไม่ได้ถือมีดก็ไม่ได้ถือ หากโอ้ย เลาะไปเลาะมา เอ้า ถ้าเบิ่งผ่านเพิ่นสิหาวิธีการได้ใด แผนการได้ใดเพิ่น ก็ ติดตามต่อไปเด้อเพื่อนๆเด้อ ผ่านเติมเพิ่นสิเฮ็ดได้ใด เก็บเท่าละหน่วยเท่าละใดนี่ละ <coughs> สุดนี้เอาแยงมาข้างนี้ได้เพื่อนๆ
เป็นมากเลยหรอก
มันมีแต่หุ่นตัวใหญ่นะ
นี่รถตกหลับบุญบ่ได้
ผ่านเติมเพิ่นว่าเพิ่นสิลงน้ำไม่ได้เพิ่นว่าได้ ในผ่านมาการหอยรอบนี้ การหนูก็ หลายเทื่อการเลย เอาแบบใหม่บาดนี้
มาหอยได้ไหม
การหอย
แม่นบ่นี่
มาลักลีอยู่นี่อีก อืม อืม คือคือแน่ตรงนี้ รอบนี้ถือว่าเห็นดุอยู่ได้
มันหลายตัว
มัน มันมันบ่ใหญ่
แรงแบบ มาจะเห็นนี่
เห็นดุอยู่คนบ่ใหญ่เพื่อนๆเอ้ย หาอยู่หากินไปเห็นอยู่ น้อยๆเล็กๆนั่น
นี่ผมไม่ฮะ
เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้า
เยอะไปมันไม่วะ
แนวสี่ตีนเย่ตีนตีนกีบซ้ำ เฮ้ยมูเตอร์นี่ เอาบ่
อืมกำลังเจอ
เอาบ่ตัวนั้น
ได้ไปสิบโตหนึ่ง
พระหวยของหมอ
ก็เป็นตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่แล้วตัวนั้น
ไม่ถึง
ย่ามันถึง สุดแล้วนะ ไม้มันก็นี่ผัดมีต่อ
ได้อันนี้บ่
นั่นแหละ
อันนี้
อ่ะ
อันนี้บ่
แม่น
แค่นี้บ่
น่ะ ปุ๊กเราทิม เอาถือว่าผลงานของ คอยและพันเติมก็ หลายเติบไปแต่เพิ่นๆหลายกว่าชุดก่อน อยู่ประมาณ โอ้สองโลสองโลปลายหมดแล้ว ถือว่าพออยู่พอกินแล้ว ก่อนกลับคอยก็ได้ลองเบิ่งปลาคอได้เพิ่นๆ ปรากฏว่า เออก็พอได้อยู่ได้กินได้เพิ่นๆมันมานแต้มทำอิฐ เอาหลังจากที่แจ้งมาแล้วก็คอยก็สิได้
เออฉันเลย
แต่งอยู่ครบกินได้เพิ่นๆ หอยเข้ามาคืนนี่ก็จนสายจน ตะเวนสูงไปงานประจำมาแต่งานประจำแล้วก็สิได้แต่งอยู่ครบกินได้มันนี่เพิ่นๆ บ่าวปั่นเพิ่นก็มาฮอด พอดีแล้วก็เพิ่นก็สิได้ นี่หอยเฮาก็แช่ไว้แล้วก็เพิ่นก็สิได้ต้มนะบัดนี้
หอยเกิดไหม น้ำลายของเจ้าอ่ะ
หลายอยามัน แห่งคัก
ปังเนาะมีไม่ได้กินเนาะ
โอ้
อยู่
คักๆเลยเลย
อยู่บึงนี่เมิดอะไรอยู่บึงนี่
เขาก็ได้เป็นนัวคั่วแต่ว่ามันบ่มีเป็นนัวคั่วเก็บใบเงียบเอา ความเคยเส้นเส้น ระยะ มือสายเด้
เส้นก็แล้วเนาะ
ทันมือ
หลังจากที่หอยชุกแล้วก็ ก็แล้วทีมงานก็ตำแจ่ว คักแน่แล้วก็สิได้
กินโลด เท้ากินโลด
พากันกินได้บัดนี้ได้จำแจ่วเลยจิ้มจำแจ่วเลยนะ มาเพิ่นๆกินข้าวกินน้ำนำกันให้พานเติมเอาก่อนเลย
แซ่บๆ
โอ้คักขนาดเพิ่นว่า ก็ก็สิขออนุญาตกินข้าวกินน้ำเด้อเพิ่นๆมาแซ่บๆนำกันก้อย